จะทอดซี่โครงทอดซี่โครงต้องมาซี่โครง
ออกจากมสามก็ออกจากบ้านไปทำงาน
นี่น้ำซาวข้าวนะ
ปกติกินจุครับวันนี้กินลาบเลือด
หนังหมูน่ากินไหม
น่ากินมาก
น่าเมื่อก่อนไม่มีโรสีใช่แบบนี้
แม่ปล่อยไก่ฮะ
มี
มีเยอะไหมหมาป่า
มีแถวนี้
สวัสดียามเช้าในเช้าวันที่สดใสครับ เสียงหล่อมากเลยเช้าเช้า หลับสบายมากน้องแพทเมื่อคืน
หลับสบายไหม
หนาวด้วยหนาวจัดเลยอืม หนุ่มๆก็ยังคงนอนข้างกองไฟครับขออนุญาต ไม่หลับกันเลยนี่ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่แล้วนู่นข้างกองไฟนู่นครับตั้งแต่เมื่อคืนเลยเห็นไหม ตกลงเมื่อคืนเขาทำหมูกินกันหมดหรือยังเนี่ยน้องแพท
ทำแล้วค่ะ
หมดไหม
อ่าฮะ
หมดเลยโอ้โห
ไม่ไม่หมดแต่ว่าก็เออทำไปเรียบร้อยแล้ว
เออนะก็เดี๋ยวเช้านี้ก็คงได้ทำอาหารกันวันนี้ ไม่น่าจะได้ทำพิธีมัดมือนะ
อืมใช่
เพราะไม่ใช่วันดี อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ แต่ว่าน้องแพทต้องติดภารกิจในตัวเมือง เราก็จะทำอาหารกินกันในช่วงวันเวลายามเช้ากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมหมู่บ้าน อีกหนึ่งหมู่บ้านครับที่น้องแพทบอกว่าเป็นบ้านหลังเดียวเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นหมู่บ้านของห้วยแม่ฮ่องสอนว่าเป็นบ้านไหน
ใช่เป็นบ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนค่ะพี่
หัวน้ำแม่ฮ่องสอนแล้วนะแต่ว่าอยู่บ้านหลังเดียวอยู่
ใช่ค่ะ
อยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอชมเพราะน้องแพทบอกว่ามีคุณยายอยู่ท่านหนึ่งอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับเป็นบ้านเก่าๆตามคอนเทนต์การเดินทางของเราเลยเดี๋ยวเราจะ ไปดูเรื่องราวกันนะครับนะ สุดยอดมากเลยบรรยากาศครับหนาวมากนี่
หนาวมากต้องไปถ่ายข้างล่างมีหมอก
อืมใช่อันนี้อันนี้เมื่อคืนใครมานอนกับพี่เนี่ยพี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่มีใครมานอนเขาปูให้คนที่กินเรา
เออแต่ว่านอนข้างกองไฟกันหมดเลยนะ
อืม
อืมโอ้โห ดูเช้าๆครับ หนุ่มๆก็ ยังนั่งผิงไฟกันอยู่เลย
สวัสดีครับ ยามเช้าครับ
สวัสดีครับโอ้ กำลังจะถ่ายคลิปเลยพอดีตอนเช้าตกใจเลย
ไม่ต้องถ่ายนะ
ดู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 ก่อนดูก่อนดูก่อนดูในในในกองกองไฟก่อนอ๋อครับ
เดี๋ยวผมไปฟีผมก่อนนะ
ครับ
ตอนนี้ผมยังไม่รอนะครับเป็นไปได้
กาแฟกาแฟเช้าก่อน
วันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านหัวหน้าบ้านผม ถึงแม้
อ๋อกลัวกลัวกลัวไม่หล่อเนี่ย
ไม่หล่อเดี๋ยวผมแต่งรอก่อน
ไม่ให้ถ่ายนี่กลัวไม่หล่อหล่อแล้วคนที่นี่หล่อแล้ว
เป็นวิถีชีวิตอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนบนดอย
ครับ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเนาะเนี่ยวิถีชีวิตอ่ะอันนี้เป็นพัตตีอันนี้เป็น
นี่ก็ทายจะเมายันเช้าดูแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืน
แต่เมื่อคืนยันเช้า
เออ
วันนี้โอเคไหม
โอเคครับ นี่ ผมไม่รอยกน้องยกเดียวใหญ่เลย
ไม่ค่อยอยู่เนี่ย
เก็บทรงไม่อยู่
ช่วงนี้เก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะครับ
กินน้ำจิ้มไปเยอะพี่กินน้ำจิ้มไปเยอะ
เออ
เดี๋ยวไปลมมันพัดรีไว้อ่ะ
เออ
อะไรแต่บาล้างธรรมชาติสุดเลยอ่ะ
อ๋อธรรมชาติสุด
นอนกันตรงนี้จริงๆเลยนะโอ้โห
กางเกงผูก็สุดยอดมันก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศเช้าๆอีกหน่อยครับรอให้เขานั่งพักผ่อนกินกาแฟก่อนนะบรรยากาศดีมากเลยครับเช้าๆนี้นะเดี๋ยว <laughs> ผมเก็บข้าวของก่อนนะครับ
อันนี้นานๆกลับมาที่ให้มันทำกับข้าวบ้าง
โอ้ยขายพี่สาวนะ
กลับมาทำทุกครั้งแหละอันนี้ไม่เคยทำหรอก
อ้าวความลับแตกแล้วเนี่ยพี่สาวบอกงี้
ทำไม่เป็น
ต้องบังคับมันไงนานๆกลับมาเนี่ยโอ๊ยพี่ก้ายทำกับข้าวให้กินหน่อยอยากกินฝีมืออย่างเงี้ยเออต้องหลอกใช้มันด้วยนะ
ใช่หรอกทำไม่เป็นก็บอกมาเถอะ
มีอยู่สองอย่างคือถ้าเป็นบ้านผมเขาเรียกว่าทำให้เป็นก็ขี้เกียจ
เฮ้ยหนูทำเป็นแต่ขี้เกียจ
แต่พี่สาวจะทำอร่อยนะต้องใส่ทำพี่สาวคนโตก็คือส่วนใหญ่จะทำเลี้ยงน้องสังเกตได้เลย
ใช่ค่ะ
ก่อนน้องสี่คนแม่ไป ไปไล่ไปนาก็มีแต่พี่นี่แหละ
อ๋อพี่สาวทำนะ
ดูเก่งไม่เก่งดูดิเฮ้ยเพตตี้ทำเหรอโอ้โหล้มเหลวมากค่ะ เราเด็ดผักกาดได้อย่างเดียว
เออ
ให้พี่สาวทำโชว์ฝีมือ
ได้ได้ครับ
อันนี้จะทอดซี่โครงทอดซี่โครงต้องหมักซี่โครง
อ๋อคืออ๋อจะทอดซี่โครงอันนี้คือถ้าทอดก็คือทำเป็นชิ้นน้อยๆเหมือนกันเนาะ
ใช่
คือชิ้นหมูบางอย่างก็คือตรงนี้คือเขาก็เอาไปทำกินกันด้านนอกนะครับในนั้นแหละ ก็อยู่กันอย่างนี้ก็จะอยู่จนเอ่องานมัดข้อมือถึงคืนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยไหมคืนนี้ยังอยู่อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ยังอยู่ยังคืนนี้
อ๋อคืนนี้ไม่อยู่เขาไม่อยู่เขากลับไปทำงาน
อ๋อแต่ไปทำงานอ๋อก็คือจะมาร่วมงานพรุ่งนี้ใหม่เนาะ
หมักหมู เดี๋ยวไปทอดกินแล้วก็หมักนั่นแหละมันไม่มีมันไม่มีอะไรให้หมักเยอะไงบนดอย เดี๋ยวใส่รสดีนิดหน่อยก็ได้ละหมักไว้แล้วก็ไปทอดกิน
นี่พี่สาวกำลังคั่วพริกแล้วนะครับนี่ พี่สาวนี่ดูถ้าสัมผัสทำแมงนะตั้งแต่เล็กๆคือกว่าจะไปอยู่เมืองนี้นานไหมกว่าจะไปอยู่ในเมืองครับเลี้ยงน้องๆโตเนี่ย
นานตั้งแต่ อันนี้ออกจากบ้านตั้งแต่จบมสามอะค่ะ
ออกจากมสามก็ออกจากบ้านไปทำงาน ที่ทำเมนูคล้ายต้มผักกาดเนาะก็เอาหมูผัดให้สุกแล้วก็เอาผักกาดใส่ก็ใส่น้ำสูตรเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ต้มไปผัดหมูให้หอม
อืม พี่สาวนี่ก็เก่งจริงเลยเห็นไหม ขึ้นขึ้นบ้านมาประมาณเอ่อปีหนึ่งขึ้นมากี่ครั้งครับเงี้ย
ปีละครั้งกลับบ้านปีละ
อ๋อก็คือมาในช่วงวันหยุดยาวอย่างเช่นสงกรานต์หรือปีใหม่อย่างเงี้ยนะอ๋อ
สไตล์เลย
ก็คล้ายๆกันแล้วแล้วสงกรานต์นี่คือก็มีประประเพณี
ใช่
ก็ประเพณีของคนปากกยอเหมือนกันเนาะ
ใช่
อืม นะเดี๋ยวก็ทำกับข้าวกินกันนะบรรยากาศชิวๆยามเช้าเลย
อันนี้
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ครับผม เดี๋ยวโรยเข้าทำกับข้าวก่อนน้องสาวพี่
เออ ครับได้ครับ
พี่เก็บน้ำซาวข้าวไว้พี่ด้วยนะ
อ้าว
กล่อง
อยู่ไหนอะ
นี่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 มานี่มา
ประเทศเราเลยแต่พูด
ใส่ในหม้ออันข้าวเก่าเมื่อวานไง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ครับ
แต่แต่มันกินได้มันข้าวมันดีอยู่
พี่ชอบกินแล้วร้อนอะเรื่องเรื่องอะเออ
อ่ะอันนี้ร้อนอยู่ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรได้ได้
อุ่นอุ่น
ได้จ้ะ
นี่น้ำซาวข้าวนะ
น้ำซาวข้าวทำไมเป็นสีน้ำตาลสีม่วงเออ
สีม่วงเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่
อ๋อเหรอ
ใช่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เราปลูกเองที่ไร่จากปีที่แล้ว
อ๋อแล้วเก็บไว้
ใช่ค่ะ
คืออันนี้คือปลูกกินเองจริงไม่ใช่ว่าปลูกเพื่ออะไรนะคือส่วนใหญ่แล้ว
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขายพี่
ทำไมถึงปลูกไรซ์เบอร์รี่
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนแรกอ่ะแม่ปลูกข้าวสีขาวนี่แหละ แล้วทีเนี้ยยายยายหนูอยู่ปากคานะแกปลูกอันข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยแล้วแบบแกก็ดีเวลามันแก้แบบ
สุขภาพดี
ใช่ค่ะแกปวดข้ออย่างเงี้ยแกก็กิน <coughs> ข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะแบบ โอเคอย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้หนูก็แล้วอีกอย่างหนูชอบกินด้วยแล้วหนูก็เลยแนะนำบอกแม่ว่าให้ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือ <coughs> กินกันทั้งบ้าน
น้ำซาวข้าวไหม
เพี้ยเหมือนกันหรอ
ฮะ เพี้ยอะไรอันน้ำซาวข้าวนะกระสือ
ใส่วันที่ด้วย <coughs> ไอ้กัด
ผสมนิดหน่อยแล้วก็ชิมเอาว่ามันได้หรือยังอย่างเงี้ยค่ะดีนะพี่ถ้ากินได้ทุกวันดีเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเราตามเราตามเราตาม
วิตามินมันเยอะนะ
เยอะค่ะพี่แล้วก็ช่วยแก้เวลาเราปวดเมื่อย
มันมีน้ำซาวข้าวด้วย
อืมอ่ะลองชิมดูพี่
น้ำซาวข้าวกินได้เนาะ
กินได้หมด
กินได้หนูกินตั้งแต่เด็กพี่เวลาไม่มีกับข้าวเงี้ยตอนเช้ามาพ่อกับแม่ก็จะแบบทำน้ำซาวข้าวไว้ให้เงี้ยค่ะแล้วก็กิน
ผมลองกิน
กินเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่หวานก็คืออันเนี้ย
คือไม่หวานนี่คือหมายถึงเค็มใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าไม่เค็มอ่ะใส่
เมื่อก่อนลูกสีก็ไม่มี
อืมอร่อยมาก
เพิ่มอีกนิดนึงไหมเกลือ
อีกนิดนึง
ใส่เลยพี่
คือมันอร่อยเอออร่อยครับอร่อยอร่อยจริงอุ่นๆเลยเนี่ยน้องเก็บไปให้เขารู้ผมอยากกินน้องเขาเขา ทำเพื่อเลย มันเค็มนิดเดียวไงเออไม่ค่อยเห็นไงปกติกินจะน้ำซาวข้าวสีขาวๆเออใช่อร่อยครับนะเดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลยผมชอบมาก
เป็นข้าวกล้องอ่ะ
ครับ นี่ครับ
จะเป็นเป็นข้าวกล้องเหรอพี่
อร่อยครับ อืม
นี่
ไหนมาดูดิ
พี่ไม่กินเหรอ
กิน
นี่นี่เมื่อคืนเขาทำกินกัน อันนี้เป็นอันนี้ย่างแล้วพี่
ย่าง
ย่างแล้วเอามาทำลูกหรือว่าลาบ
ลูกหรือลาบนะเนื้อสดๆนะ
ใช่ใช่
อันนี้จะเอามาคั่วต่อหรือว่ายังไงหรือว่าจะมากินเลย
อืม
พี่ชิมหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ลองชิมดูแต่มันดีอยู่นะ
ขอเป็นเนื้อชิ้นๆโอ้ย
กล้าชิมเหรอ
พี่แล้ว
ของชอบเลย
คั่วต่อ
อ่ะตักเอง
พี่กินเนื้อดิบๆเลยนะปกติอ่ะ
อ๋อ
ยิ่งกว่านี้อีกเออแต่ว่าวันนี้จะกินใช่ครับ อันนี้คือยังเบา
ไปอ่ะพี่ไม่ได้
ๆไปได้ปกติกินจุเลยนะ ปกติกินจุครับวันนี้กินลาบเลือด อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก คือเขาทำเนื้อสุกแล้ว แล้วก็หอมเลือดมากเลยเครื่องเทศก็น่ากินเหมือนเหมือนเนื้อย่างนะหมูย่าง
ใช่หมูย่างเขาย่างค่ะ
นี่หมูนะ
อืมอร่อยครับนะ แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องลาบแต่ว่าเนื้อสุกแล้ว อืม
รูปร่าง
อร่อยมากอร่อยมาก อือหือคือเมื่อกี้เห็นน้องเขากำลังทำข้าวกินสมัยตอนที่เขายังใช้ชีวิตอยู่นะครับ คือเขาใส่ข้าวกับน้ำแล้วก็ใส่เกลือไปเลยอยากกินก็เลยให้น้องเขาทำให้นี่ ขอบคุณครับน้องแพท
ก็เพิ่มเติมได้
ครับ ก็คือบี้บี้แค่นั้นเองนะแพทนะอืม อ๋อนี่ครับคุณแม่ปลูกให้กินนี่นะ
ใช่
อืม
ไรเบอรี่
ครับ ลองกินบ้างนี่พี่สาวก็ใส่มะเขือส้มมาแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมใส่ผักกาด
ไปหาซื้อกรุงเทพไม่มีแล้ว
ครับ ข้าวนี่นี่เม็ดจะใหญ่อยู่ โอ้ดูบรรยากาศดีมากเลยดูดูก็ทำอาหารไปกินข้าวไปรู้สึกชอบมาก <laughs> เยอะๆกันน่ารักค่ะก็มาช่วยกันนะ คือเป็นบ้านหลังเดียวกลางดอยไง มันก็เลยประมาณว่าเขาก็เฮฮาปาร์ตี้ทั้งวันทั้งคืนได้นะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะกินนี่ แล้วเขาก็เอาลาบมาให้ผมกินครับ เนี่ยมันเป็นมันเป็นลาบหมูย่างนะครับ เนี่ยอร่อยมากนะครับ จะไม่มีใครรับผิดชอบผมกินคนเดียวนะครับ ตอนแรกผมจะไปกินข้าวพอดีเห็นน้องเขาทำน่ากินก็เลย กินกินซะเลยนะครับนะเอาบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ชิมแกงผักกาดแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับร่ำลาบรรยากาศในยามเช้าที่บ้านนี้นะครับน่าเสียดายที่ว่าเอ่องานมัดมัดมือมัดมือจะเป็นพรุ่งนี้ผมอาจจะขึ้นมาทีก็ได้เดี๋ยวรอรอลุ้นก่อน อืมอร่อยมากอร่อยจริงครับนี่
พี่ยูทูบ
ลาบหมูย่างครับผม
เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ได้ครับเอากลับบ้านแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้กลับ
ไปนั่งกินตรงนู้น
เออใช่
เอาได้ครับเดี๋ยวไปหา แล้วแล้วแกงผักกาดก็สุกแล้วครับ พี่สาวเปิดมาเนี่ย
ดูมาด้วยดี
อันนี้คือเราต้องทำเลี้ยงคนที่มามาร่วมงานด้วยใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
รวมๆแล้ว
ทำเลี้ยงพี่ๆพวกนี้แหละ
อ๋อพี่ๆนะ
กินข้าวเช้า
เมื่อกี้ก็พี่ๆนะ สนิทกันดีครับ
กินข้าวกินข้าวอันนี้พี่ชาย
อืมแต่พี่คนนึงเอ้ยน้องชายคนหนึ่งคือไปแล้วนะเมื่อคืนเห็นเห็นอยู่อยู่ไหม
ไปแล้ว
ไปแล้วอืมมาอยู่ไม่ไกล
กลับไปดูเมียเขาเมียกับเขากำลังท้อง
อ๋อ
กลับไปดูเมียเขา
เดี๋ยวแพทจะไปย่างหมูข้างนอกต่อนะครับ วันนี้เขาจะมีปาร์ตี้กัน แล้วก็คาดการณ์ว่าเราจะลงประมาณเอ่อสักเที่ยงเที่ยงนี่แหละ ได้อยู่ นะแล้วผมก็นี่ครับอดใจไม่ไหว
บ้านโรเดีย หมักแล้วก็เดี๋ยวจะไปย่างกิน
อ๋อแพทแพทกำลังจะหมักหมูเนาะเดี๋ยวไปย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ซี่โครงหมูหมักครับนี่
หนังหมูนี่ไงหนังหมูน่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากไปย่างกินดีกว่า
เออ
แล้วน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยอร่อย
อืม หมัก
กิน
หมักรสดีนะ
ใช่
คือเหมือนเป็นการมาพบปะสังสรรค์กลางกลางป่ากับบ้านหลังเดียวที่ หลายคนแบบว่า เอ้ย ไม่ไม่มีโอกาสเมื่อคืนพี่นอนดูดาวเต็มฟ้านะแบบ
นานๆ
ชัดๆเลย
จะมาเจอแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่
เมื่อคืนเห็นดาวตกด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออ ก่อนยังไม่นอนไปนั่งคุยประมาณสักตีสองไง ดาวตกอ่ะ
ตีสองนะ
ใช่
โอ้นะ
เออยังไม่หลับไม่นอน หลับแล้วแหละตื่นมาอีกรอบหนึ่งละ
พี่ไม่อยากเอาตัวออกจากผ้าห่มเลยเมื่อคืนพี่เลย ไม่ได้ลุกไง ก็เลยแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็นั่นแหละอืม
หลับเลยใช่ไหม
อืม หนาวมาก เสื้อกันหนาวสองตัวยังแทบเอาไม่อยู่เลยนะครับนะมือนี่ต้องลงกระเป๋าตลอดนี่
น้ำเป็นไง อันล้างหน้าเมื่อเช้าเป็นไงพี่
เจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
ยังเชียบเลยใช่ไหม
อุ้ยคุณแม่ทำอะไรน่ะ จะฝัดข้าวเหรอแม่
ใช่ใช่ใช่
โอ้เนาะ อ่ะชิมชิมนี่นี่นี่คือ ไอ้นี่นะลาบลาบ อืม อร่อยมาก พี่สาบปรุงเลยแล้ว อืมลาบเลือดหมูย่างครับ อร่อยมาก โอ้อร่อยมากครับลาบเลือดหมูย่าง อืมอืม เราทำแกงมะกาศที่สาวกันนะครับ วันนี้ดูอบอุ่นดีนะครับ
อ๋อน้องนี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมาจากบ่อยอ่ะ
ในคนนี้นะ
นี่อะไรเนี่ย
อืม
เดี๋ยว พอไหม
ชะนีร้องตอนเช้าเฉยเลย
ใช่ใช่ใช่
ชะนีร้องร้องบู๊บู๊ครับบรรยากาศดี
ต้องไปข้างนอกน่ะ
เออได้ยินเลย
ทุกเช้าเลยพี่
ชะนีร้องวะ โอ้ เนี่ยร้องเลยเป็นหมูหลายตัวมากเลยป้า แล้วชะนีก็ร้อง นี่ครับเมื่อกี้เห็นคุณแม่กำลังเอาข้าวออกมาครับคุณแม่กำลังทำข้าว บรรยากาศดีมากครับวิถีชีวิตคนที่นี่ แม่อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ข้าวลาย
ข้าวนานะแม่เนาะ
ข้าวลายข้าวข้าวไร่
ข้าวไร่อ๋อข้าวไร่เม็ดอวบๆอวบๆนะครับ
นี่ อันนี้สีขาว
สีขาวนะแม่เนาะ
ไม่ใช่ ข้าวไรเบอรี่ ข้าวลาย
อืม อืม ตำเองทุกเช้าครับเนี่ยของจริง
เมื่อก่อนไม่มีโรสีใช่แบบนี้หรอก
ครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เรียนรู้นี่แหละก็แบบนี้นะแม่เนาะตามนี้เนาะ
เออตำข้าว
อืม
ข้าวไรเบอรี่มาตำ บือซัว
ออกกำลังกายด้วยเนาะ
ไม่บือซัว เน่ๆจ้าเร็วไปเร็วเร็วไป ไม่โอ้เดี๋ยว
เคยตำครั้งสุดท้ายอายุเท่าไหร่บอกมาตามตรง
สุดท้ายเหรออันนี้ได้ตามบ่อยอยู่
อืม ตามบ่อยอยู่นะ
ใช่ ใช่ตามบ่อยอยู่เพราะขึ้นมาก็ได้ตาม ข้าวช่วยแม่อยู่
ครับอืม
เออนานๆที แต่ก็นานๆทีอยู่นะ
อืมคุณแม่ปล่อยไก่ คุณแม่ปล่อยไก่ฮะ นี่ครับต้องเก็บไว้ในสุ่มแล้วก็เอาไก่ออกมา โอ้นะมีกี่ตัวแม่มีกี่คอกอะ ที่ซื้อมาจะจะงงเลยซื้อว่าทำไมเนี่ย <laughs> ที่บ้านก็มีไก่
อันนั้นเอาไว้มันมือ
อ๋อนะ
ใช่อันนั้นบ้านไก่ที่บ้านเนี่ยแต่โอ้ยมีแต่ก่อนไก่เยอะมากพี่แล้วแบบแก ให้อาหารแล้วแบบไม่ได้จับเก็บไว้ในสุ่มไง
ตัวท้ายคือโดนตัวอะไรมากินไปอย่างนี้นะ
ก็มีมีหมาป่ามากินถึงที่เลย
หมาป่ามีด้วยเหรอ
ใช่ มี
มีเยอะไหมหมาป่า
มีแถวนี้มีเยอะ
เออ
หมาป่านะโอ้มีหมาป่าด้วยอ่ะ
เวลาพ่อกับแม่ไปอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยแล้วมันก็แอบมากินอย่างเงี้ย
โอ้มีสัตว์ป่าเยอะมากเลย
แล้ว แล้วไก่ก็ไม่ค่อยมาบ้านละ
ผม
จับยากละตอนเนี้ย
ผมนั่งเอ่อคุณพ่อเล่าเรื่องบริเวณโซนนี้แต่ก่อนคือสัตว์ป่าเยอะมากเลี้ยงผากวาง
ใช่
หมีเสือโอ้เยอะแยะนกกระรอกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเห็นตามทางตอนเดินทางกลับมานี่คือเยอะมากครับ
ค่ะใช่
บรรยากาศแบบอยู่กลางป่าจริงๆอะ
เหยี่ยวก็มีเวลาไก่ออกลูกเงี้ย
ต้องระวังเนอะเหยี่ยวจะมา
ใช่ค่ะ
จะมาจับนะอืม โอ้โหนะโอเค
แม่แน่เคยตามไหม
เคยครับก็ไปเที่ยวบ้านคนแล้วก็ตำอย่างนี้แหละแต่ไม่ได้ว่าตำจริงๆจังๆนะลองลองลองทดสอบตำได้แต่ว่าตำจนแหลกนี่คือไม่เคย ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ น้ำค้างก็ยังหยดอยู่ ทุกคนก็ยังคงผิงไฟอยู่ไม่ไปไหนเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าดีมาก นะครับ นะผมก็อยู่ตรงหน้าต่างของบ้านนี่แหละนะมาส่องนู่นส่องนี่ส่องนกส่องหนูส่องตัวอะไรแปลกๆนะครับเนี่ย ไก่ก็ไข่อยู่ โอเค เดี๋ยวขอชิมชิมชิมแกงนิดหน่อยนะครับอันนี้คือต้มผักกาดของพี่สาวครับ ตักใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ผมนี่ยังคาอยู่กับข้าวเช้าอยู่เลย นี่พี่สาวน่ารักมากเลย อ่านี่ครับพี่สาวกำลังจะตักแกงผักกาดให้ชิมแล้วนะครับ อันนี้เดียวพอครับพอแล้วครับขอบคุณครับแค่ชิมพอนะ นี่ครับอร่อยกับอาหารบ้านๆจริงเลยดู เนี่ยผมก็วนอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ไปไหน นะครับอันนี้น่าจะกินคนเดียวนะครับจะชิมก่อน นี่ หมูสดๆหมูดอยนะครับ ปลอดสารพิษผักก็เช่นกัน เขาปลูกกันเองก็ส่วนใหญ่ไม่ใส่พวกสารเคมีสารเร่งอะไรเลย อืม อืมอร่อยมากพี่สาวทำอาหารอร่อยมาก พี่กับน้องทำอาหารอร่อยจริงๆครับบ้านนี้ ทอดซี่โครงหมูเนาะพี่สาวเนาะ
ค่ะ
โอ้เนาะ อิ่มครับอยู่บ้านนี้อิ่ม สาวปากกยอนี่ทำอาหารเก่งจริงนะครับ อืม อืม
ใช้ได้ไหมคะ
อร่อยมากเลย ต้องใจไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยว น่าจะหมดชามครับกินก่อนนะ ดูบรรยากาศยามเช้าอีกนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยล่ำลาบรรยากาศที่นี่ไป
อันนี้ไม่มีหมูนะถ้ามีหมูนี่เข้าวันนี้เหลือให้หมูหมดเลย
อ๋อไม่ไม่ใช่หมูเนาะ
ไม่มีหมูไม่ได้เลี้ยงหมูเมื่อก่อนละ
ครับ
โอ้เมื่อก่อน
กินข้าวไหมครับ เมื่อก่อนเลี้ยงหมูเยอะแต่นี้ไม่เลี้ยงแล้วนะพ่อ
ที่พ่อปลูกขานี่
อืม
ไปหาอาหารหมู
อืมบูหานี่คือไปหาหมูนะพ่อเนาะ
ไม่ค่อยได้แล้ว
พี่สาวนี่เดินป่าไกลไหมเวลาตอนเป็น ช่วงนั้นที่อยู่บ้านอ่ะเดินไปไกลสุดไหมสุดดอยดอยปุยไหมเคยไป
ดอยปุยไม่เคยไปแต่ว่าตอนเด็กๆจะไปทาง ทางอะไรนะป่าคานู่นน่ะ
ป่าคา
ไปหายายเดินไปนะ
อืม
ก่อนตอนเด็กๆนี่เดินอยู่แต่ตอนนี้ไม่เดินละ
ไม่ไหว
อ้วน เดินไม่ไหวละ
แต่ก่อนพี่สาวเป็นเป็นรุ่นรุ่นนี้หุ่นเหมือนน้องแพทนะครับเขาบอกให้ฟัง ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มีลูกคนนึงก็ผู้หญิงเราเนาะ
เปลี่ยนนะ
ลูกคนนึงมันก็เปลี่ยนไป
อืมครับ
บางคนผู้หญิงใหม่ๆตอนเป็นสาวตัวเล็กนิดเดียวมีลูกคนนึงนี่เอาแล้ว
ไปเลย
ไปเลย ไม่เหลือชิ้นดีเลย
กลับมาไม่ได้แล้ว
กลับมาไม่ได้แล้วทำยังไงก็กลับมาไม่ได้
ครับ
อยู่ได้แค่นี้แหละ
อ่าทอดหมูนะครับเนี่ย ซี่โครง หมู
ไฟแรงไป ไม่ใช่หมูแก๊ส
อืม ทอดไปสักพักหนึ่งนี่ไง โอ้โห แดดออกมาตามร่องของ ฝาบ้านครับดูดิสว่างเฉพาะตรงโซนที่เป็นจานนะครับออร่าบรรยากาศเลยเหมาะแก่การชิมมากๆเลย ผมนี่เป็นแผนกชิมจริงๆนะครับตอนนี้ <laughs> พี่สาวก็ทำเมนูนู่นเมนูนี้เมื่อกี้คุณพ่อเอาไส้ไปทำอะไรครับเนี่ย
น่าจะเอาไปย่างใหม่ที
ไปย่างข้างล่างเนาะ นี่ครับมาแล้วอันนี้ขอขอชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
เมื่อคืนไม่ได้อยู่ชิมไงสักอย่างเนี่ยขอชิมก็แล้วกันนะครับพอเป็นพิธีนะ พิธีของผมนี่คือใหญ่มากนะซี่โครงหมูร้อนๆเลยโอ้โหกระดูกร้อนมาก เฮ้ย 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 หมูสดๆนี่ดีมากแต่ว่ามันร้อน อืม อร่อย แต่รอก่อนครับมันร้อนมาก อือนุ่มมากเนื้อมาก อร่อยมากสุดยอดครับ โอ้ไม่เชื่อว่าน้องแพทจะตำข้าวจนแบบว่านะ เป็นข้าวสารได้อ่ะ <laughs> คุณแม่ฝันแล้ว แม่แพทตำจริงไหมเนี่ย
ทำจริง
<laughs> จริงนะตำจริง
เราสลับกันไง
เออ นี่ร่อนข้าวครับ แพททำงี้เป็นไหมเนี่ย มันเป็นความชำนาญเฉพาะตัวเลยดูดิแบบ
หนูก็ทำเป็นนะพี่
แต่ว่าข้าวหก
แต่ข้าวสารทำหงหมดเลย
พี่เชื่ออยู่ อ๋อร่อนเอาข้าวข้าวที่มันเป็นข้าวเปลือกออกครับเหลือแต่ข้าวขาวเก็บไว้นะแล้วก็ไปตำใหม่แม่เดี๋ยว
ใช่ ก็ทำเป็นแต่ข้าวสารอะหมด
แม่นี่เซียนจังเลย แล้วที่มันแรกๆเนี่ย เขาก็จะเอาไปเป็นแกบเป็นลำเพื่อที่จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงให้ไก่อย่างเงี้ยเนี่ย แจ๋วมาก
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาแกะนี้ใช่ไหมผสมกับข้าวเปล่าแล้วก็เดี๋ยวไปให้ปลา
อ่า เอาเลี้ยงปลาอ่าโอเคได้
ใช่ใช่ ไปให้ปลาทำให้อาหารปลาไง
ในบ่อเนาะ ครับ
อาหารปลา
ควายกลับมาแล้วครับนี่โอ้
ดูความไว้
รู้งานอ่ะดูดิมองหน้าเลย
ดูดิ
นี่ครับ ควายมาอู้เยอะมากครับนี่หนึ่งสองเมื่อกี้ไม่มีควายนะครับนี่ แป๊บเดียวครับเพิ่งกลับมาถึงครับนี่ เป็นสิบตัวครับดูมองหน้าผมใหญ่เลย โอ้มองสิครับ คนกับควายไม่ แน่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  มันเชื่องหรือว่าไงวะเนี่ย ใจเย็นๆโอ้ดูบรรยากาศบ้านคุณตาคุณยายสุดยอดมากเลยบ้านสุดท้ายในป่าใหญ่ บ้านนาหัวน้าแม่ฮ่องสอนครับดูดิ บรรยากาศชิลมากเลยเดี๋ยวจะเอากระป๋องไปคืนคุณตาคุณยายนะครับเนี่ย อุ้ยเนาะ ลูกควายก็เยอะครับนี่ อุ้ยวิถีดีงามตามท้องเรื่องจริงเลย โอ้ใจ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 ไม่ได้ไปทำอะไร